โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะมารับ skin ฟรีกันนะครับผมก็จะเป็น skin ของ Zanis เนาะซึ่งใครที่เล่นกิจกรรมนี้มาตั้งแต่วันแรกๆนะครับผมมากดเช็คอินตามวันที่เขากำหนดให้เนาะวันนี้นะครับวันที่ 21 เนี่ยก็จะเป็นการ login ครั้งที่ 4 นะครับผมและเราก็จะได้ skin ฟรีของ Zanis มาแบบถาวรเลยนั่นเองเนี่ยทุกคน Richman Shop บริการเติมเกมออนไลน์เติมถูกเติมไวปลอดภัย 100% การันตีคุณภาพด้วยผู้ติดตามมากกว่า 300,000 คนมีบริการเติมเกม ROV ราคาถูกใช้เพียงแค่ Open ID รวดเร็วปลอดภัยมีแอดมินคอยบริการตลอด 24 ชั่วโมงสามารถผ่อนชำระได้สูงสุดถึง 10 เดือนและยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมายสามารถเติมได้ทั้งใน LINE และเว็บไซต์ Richman Shop โอเคเดี๋ยวผมก็จะเช็คอินไปเลยนะครับผมนี่นะครับพอเช็คอินครบนะครับผมทุกวันเนาะตามที่กำหนดก็จะได้ skin ของ Zanis มาแบบนี้เลยนะครับแบบเท่ๆเป็น skin ถาวรนะแล้วก็เท่มากๆด้วยนะครับและที่สำคัญคือ skin นี้เนี่ยไม่ใช่รับมาถาวรเฉยๆนะทุกคนแต่ว่ามันมีประโยชน์อยู่นะครับผมซึ่ง skin นี้เนี่ยจะมีประโยชน์กับอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับผมก็คือกิจกรรมสุ่ม skin ใหม่ของฮายาเตะเนาะคือมันจะเพิ่มอะไรยังไงเนี่ยผมอาจจะไม่ได้พูดถึงในคลิปนี้เนาะแต่ว่าให้รู้ไว้นะครับผมว่ารับไว้เลยนะสำหรับใครที่อยากจะสุ่ม skin ของฮายาเตะเนาะแนะนำว่าให้มารับ skin นี้ก่อนนะครับผมค่อยไปสุ่มโอเคพอเราได้มาแล้วนะครับผมก็มีอีกอย่างหนึ่งเนาะก็คือป้ายประกาศนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นป้ายประกาศของ Zanis โดยเฉพาะเนาะใช้คู่กันกับ skin เมื่อกี้นะครับผมก็เปิดขายในราคา 129 คูปองนะครับใครที่เป็นสายสะสมอะไรแบบนี้อยู่แล้วนะครับผมก็แนะนำว่าซื้อเก็บไว้เลยนะเพราะว่าไม่รู้ว่าเขาจะเอากลับมาขายอีกหรือเปล่านะครับผมโอเคหลังจากที่ได้ skin มาแล้วนะทุกคนก็เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่า skin นี้เนี่ยมันจะมีเอฟเฟกต์อะไรยังไงบ้างนะครับสำหรับการตีปกตินะทุกคนนี่ก็จะเป็นฟันแบบนี้อันนี้คือโจมตีปกตินะครับผมส่วน skill หนึ่งนะครับผมนี่ก็จะมีเป็นสีฟ้าสีแดงสีเหลืองเนาะรอบตัวออกมาแบบนี้นะครับ สวยมากๆเลยนะครับทุกคนแล้วก็ skill 2นะครับนี่ก็จะเป็นการตีวงกว้างแบบนี้นะครับนี่นะฮะ <laughs> โอเคประมาณนี้นะครับแล้วก็ ulti นะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสีสวยมากเลยนะทุกคน ส่วน warp อะไรพวกนี้เนี่ยไม่มีนะทุกคนไม่มีเนาะแล้วก็ป้ายประกาศเนี่ยผมยังไม่ได้ซื้อมาเนาะก็เลยอาจจะไม่ได้เอามาทดสอบให้ดูนะทุกคนโอเคนะครับสำหรับ skin นี้นะครับผมใครอยากได้เนาะก็ไปรับกันด้วยนะครับผมโอเคครับทุกคนทีนี้มาดูอีกกิจกรรมหนึ่งกันบ้างนะครับนอกจากวันนี้เราจะได้ skin ฟรีของ Zanis แล้วเนี่ยนะครับผมก็จะมีกิจกรรมฝนอั่งเปาด้วยนะทุกคนคือกิจกรรมนี้นี่ดีมากๆเลยนะแต่ว่ามีเวลาแค่2วันเท่านั้นนะครับในวันที่กิจกรรมเปิดให้เล่นนะครับผมมันก็จะมีช่วงเวลาที่มีฝนอั่งเปาลงมาให้เราเก็บเนาะก็จะมีเวลาเที่ยงนะครับผมตอน 6 โมงเย็นแล้วก็ตอน 3 ทุ่มของแต่ละวันนะครับก็จะมีฝนอั่งเปานะครับตกลงมารอบละ1ชั่วโมงนะทุกคนซึ่งเราสามารถรับได้1ซองต่อ1รอบเท่านั้นนะครับแล้วพอเราเปิดซองมาเนี่ยก็จะมีโอกาสได้ของรางวัลใหญ่นะครับผม5อย่างด้วยกันเนาะสำหรับ กิจกรรมนี้นะครับมีคูปอง 1,000 คูปองนะครับ200 คูปองนะครับมีเลือกรับฮีโร่ถาวรนะทุกคนแล้วก็มีรับ skin ถาวรนะครับผม2แพ็คเลยนะคือดีมากๆเนาะแต่ว่าน่าจะสำหรับคนที่โชคดีเท่านั้นนะทุกคนแต่ยังไงซะก็อย่าลืมแวะมารับตามเวลาที่เขาบอกด้วยนะครับไม่งั้นเนี่ยพลาดไปคือเสียดายมากๆเลยนะครับแล้วก็อีกกิจกรรมหนึ่งนะครับผมก็คือให้พิมพ์เฮงนะครับผมเพื่อรับรางวัลเนาะอันนี้ให้ไปพิมพ์ในแชทโลกนะครับพอเราพิมพ์คำว่าเฮงในแชทโลกเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะได้ของรางวัลมานะครับโดยส่วนตัวของผมเนี่ยจะได้เป็นสติกเกอร์นะทุกคนแต่ว่าไม่รู้นะว่าเพื่อนๆจะได้เหมือนกันหรือเปล่านะครับผมแต่คิดว่าส่วนใหญ่เนี่ยก็น่าจะได้สติกเกอร์เหมือนกันนั่นแหละนะครับแล้วก็ตั้งแต่วันที่ 21 มกราคมนะครับผมจนถึงวันที่ 22 มกราคมเนาะเราจะสามารถเล่นฟรีได้ทุกฮีโร่พร้อมกับ skin อีกมากมายเลยนะทุกคนสำหรับตรงนี้เนี่ยดีนะครับมีเวลาให้เราทดลองเล่นเนี่ยหลายๆตัวเนาะ1วันนะครับสำหรับกิจกรรมนี้โอเคก็หมดแล้วนะครับสำหรับกิจกรรมที่อัปเดตเข้ามาในวันที่ 21 มกราคมนะครับผมจะเหลืออีกกิจกรรมหนึ่งก็คือสุ่ม skin ของฮายาเตะนะครับซึ่งอันนี้เดี๋ยวผมขอยกไปพูดในคลิปต่อๆไปแล้วกันนะทุกคนโอเคนะครับแล้วก็ก่อนปิดคลิปของวันนี้นะครับผมใครที่ดูมาถึงตอนนี้นะแล้วก็ไม่ได้กดข้ามแล้วก็ไม่ได้ปิดคลิปไปก่อนนะครับผมก็มีข่าวดีมาแจ้งนะทุกคนก็คือนะครับตอนนี้ผมมีอั่งเปาอยู่ทั้งหมด5ซองด้วยกันนะทุกคนก็เดี๋ยวผมจะมาแจกนะสำหรับใครที่ดูจนถึงตอนนี้แล้วยังไม่ได้ปิดคลิปเนาะสำหรับกติกาการเล่นนะครับผมง่ายมากๆเลยนะแค่ให้เพื่อนๆกดไลค์คลิปนี้นะครับผมกด Subscribe ช่องผมเนาะแล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับจากนั้นนะครับผมคอมเมนต์ชื่อของตัวเองที่อยู่ในเกม ROV นะครับผมก็คือชื่อตรงโปรไฟล์เนี่ยนะครับผมให้ผมสามารถ add เพื่อนไปได้อะเอาง่ายๆเนาะก็พิมพ์ไว้ในช่องคอมเมนต์นะครับผมของคลิปนี้เลยนะพิมพ์ไว้นะครับจากนั้นเนี่ยผมก็จะเอารายชื่อของเพื่อนๆทุกคนนะครับที่มาร่วมกิจกรรมนี้เนี่ยเอาไปสุ่มนะครับคือผมจะไม่ได้ใช้การตัดสินใจส่วนตัวนะในการแจกรางวัลของกิจกรรมนี้นะครับเดี๋ยวผมจะใช้การสุ่มนะครับจะได้แฟร์ๆกันทุกคนเนาะก็จะสุ่มนะครับผมเป็นจำนวน5รางวัลนะครับแล้วก็จะแจกให้5คนเนาะใครที่อยากจะได้อั่งเปาอันนี้นะครับผมก็เข้ามาร่วมกิจกรรมกันได้นะครับกิจกรรมนี้เนี่ยจะมีเวลาให้แค่1วันเท่านั้นนะทุกคนคลิปนี้เนี่ยผมน่าจะลงวันที่ 21 นะครับผมแล้วก็มีเวลาให้เพื่อนๆเล่นถึงวันที่ 22 นะครับจากนั้นเนี่ยวันที่ 23 ผมจะประกาศผลนะเดี๋ยวผมจะทำคลิปออกมาสุ่มให้ทุกคนดูเลยนะครับผมว่า5คนที่ได้เนี่ยมีใครบ้างแล้วก็เดี๋ยวผมจะ add ชื่อไปนะครับตามชื่อที่ทุกคนเม้นในใต้คลิปนะแล้วก็จะ add ไปแล้วก็เดี๋ยวจะส่งอั่งเปาให้นะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ไว้ประมาณนี้แล้วกันนะทุกคนถ้าเพื่อนๆอยากติดตามข่าวสารของเกม ROV นะครับผมไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมใหม่ๆนะครับผมโค้ดใหม่หรือว่าการแจกของรางวัลต่างๆนะครับจะเป็นตัวละครเป็น skin อะไรก็ตามแต่เนาะก็กดติดตามช่องผมไว้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะมีของมาแจกเรื่อยๆมีกิจกรรมมาให้เล่นเรื่อยๆแล้วก็มาอัปเดตกิจกรรมให้ดูตลอดเลยนะครับผมโอเคนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ